คำที่ประสมสระอา อ่านสะกดคำ ทออาทา กออาวอกาว ทากาว กออาวอกาวไม้โทก้าว ขออาขา ก้าวขา รออานอรานไม้โทร้าน คออาคาไม้โทค้า ร้านค้า คออางอคางไม้โทค้าง คออาวอคาว ค้างคาว ขออาวอขาวไม้โทข้าว จออาวอจาวไม้โทเจ้า ข้าวเจ้า หอนออาหนาไม้โทหน้า บออานอบานไม้โทบ้าน หน้าบ้าน รออาดอราด หอนออาหนาไม้โทหน้า ราดหน้า หออางอหาง ชออางอชางไม้โทช้าง หางช้าง ทออางอทาง ซออายอทรายไม้โทซ้าย ทางซ้าย อ่านเป็นคำ ทากาว ก้าวขา ร้านค้า ค้างคาว ข้าวเจ้า หน้าบ้าน ราดหน้า ลาดยาง หางช้าง ทางซ้าย ถางป่า ข่าวร้าย ส่ายหน้า อ่านประโยค พ่อถางป่า แม่ทำราดหน้า พ่อเห็นค้างคาว ช้างมีหาง